อ้าว เนี่ยถ่ายแล้วยังถ่ายแล้ว เอาครับวันนี้ก็อยู่กับผมเองครับ วันนี้ก็มาอยู่ในครอบครัวกรวิชญ์ พรมพินิจ 3ครับ ก็อยู่กับผมฟิล์มนั่นเองครับชื่อเล่น ชื่อฟิล์ม นะครับวันนี้ผมจะมาโปรโมทช่องครับ โปรโมทช่อง ของครับ เขาพูดว่า โปรโมทช่องให้หน่อยครับ โปรโมทให้หน่อยผมเลยจะมาโปรโมทให้ครับ แต่จะเป็นคลิปสั้นๆนะ จะเป็นกับไอ้นั่น โปรโมทช่องแจกบัตรทูมันนี่50 บาท ใครเร็วใครได้ครับ แล้วก็เป็นพวกเกมครับต่างๆอะไรนานา ครับ แจกซองของขวัญ20 บาทครับ แจกแอปอะไรนะครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามเขาด้วยครับ นี่ครับอย่าลืมกดติดตามตรงนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนี่ด้วยครับเพื่อแจ้งเตือน ทุกคนครับ เจ็บ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามช่องผมนะครับกดติดตามให้ผมหน่อยครับ กดติดตามช่องผมด้วยครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ อะไร